จริงๆก่อนสร้างบ้านเราก็ทั่วๆไปนะจะมีความกังวลเรื่องแบบจะถูกใจไหมเราจะได้ทีมงานที่ดีมาดูแลไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องกังวลใช่ใช่
ถูกทิ้งงานหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
คือกลัวว่าเดี๋ยวไม่ตรงใจนะครับตอนที่เราจะเริ่ม ที่จะคิดจะสร้างบ้านนะครับจริงๆเราอย่างที่บอกว่าการสร้างบ้านเนี่ยเรากังวลเรื่องการทิ้งงานของผู้รับเหมานะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราไปจ้าง ที่ไม่มีมาตรฐานเนี่ยโอกาสที่เราจะถูกทิ้งงานกลางคันเนี่ยเราต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่ถ้าเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์บริษัทใหญ่มีทุนจดทะเบียนเยอะๆเนี่ยไอ้เรื่องนั้นเราก็คิดว่าคงจะไม่เกิดขึ้นนะก็เลยเลือก แลนดี้นะครับครับโอเคนะฮะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราคนรุ่นเก่านะเรา
ค่ะ
คุ้นเคยกับการสร้างบ้านแบบหล่อในที่เทคานแบบหล่อต่อเนื่องกันแต่พอมาเป็นระบบที่มันเป็นระบบทันสมัยอ่ะคือคานเป็นสำเร็จรูปคือกึ่งสำเร็จรูปอ่ะเราก็คิดว่าความแข็งแรงก็น่าจะโอเคประกอบกับตอนแรกๆเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าเราก็พยายามสอบถามคนที่มีประสบการณ์
ค่ะ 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 กึ่ง ค่ะ
สอบถามกับเพื่อนๆที่เป็นวิศวกร
ค่ะ
แล้วมีน้องชายที่เป็นวิศวกรด้วยเขาก็บอกว่าแข็งแรงเขาบอกมั่นใจได้ครับจริงๆตอนที่ไปดูอ่ะเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบเท่าไหร่คือเราอยากจะแบบ สร้างกับบริษัทที่แบบว่าเขายอมปรับแบบตามที่เราชอบ
ค่ะ
พอเราไปคุยเบื้องต้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโอเค ถ้าชอบแบบไหนบอกเขาปรับได้หมด เราก็เลยเอาแบบหลายๆแบบ ในแคตตาล็อกมารวม
เป็น new design แบบใหม่
เป็นแบบของเรา เป็น new design อันนี้ new design โอเคนะครับคือระหว่างทำเนี่ยมีปัญหาแต่ว่าเราโอเคเราได้ทีมงานวิศวกรทีมงานก่อสร้างที่แลนดี้ เอามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาโอเค บางจุดที่เราไม่ชอบเขาก็ปรับ คือบางทีคือโอเคเราเข้าใจออกแบบไปแล้วบางทีจะแก้ไขลำบาก เขาก็มีการแนะนำว่าถ้าการแก้ไขที่กระทบโครงสร้างเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้ อาจจะเรื่องของความแข็งแรงแต่ถ้าหากว่าไม่เกี่ยวกับโครงสร้างเนี่ยเราปรับได้หมดเลย
ค่ะ
แล้วก็โอเคปรับก็พอสมควรนะที่ปรับเปลี่ยนนะจริงๆแล้วผมประทับใจตั้งแต่เริ่มไปติดต่อนะ
ค่ะ
คือคุยกันแล้วเราสื่อสารกันเข้าใจคือเขาพยายามเข้าใจเรามากกว่าที่ เราจะเข้าใจเขาคือเราเหมือนกับเราพูดอะไรเขารับหมด
ค่ะ
เขาบอกเดี๋ยวเขาปรับหมดเลยเราก็โอเค happy พอเริ่มก่อสร้าง พอเริ่มมีช่างเข้ามาเริ่มมีทีมงานเข้ามาคือเวลาคุยกันแล้วมันสื่อสารกันรู้เรื่องเราอยากจะปรับอะไรเนี่ยคือเขาได้หมดเลยถ้าตรงไหนไม่ได้เขาก็พยายามอธิบายว่าไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคเรา happy
ที่ช่างเข้ามา
ช่างเนี่ยเป็นจริงๆทีมช่างได้ดีมากนะคือผมว่างานของแลนดี้เนี่ยที่เร็วเนี่ยน่าจะเป็นเพราะทีมช่างที่ดีด้วยแล้วช่างที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นการทำงานแบบต่อเนื่องไม่ใช่ว่าแบบมา10
ค่ะ
วันหยุด2 วันมาเดือนหยุดอาทิตย์ไม่ใช่คือมีการมาแบบต่อเนื่อง เพราะนั้นเนี่ยผมว่าทีมงานที่ส่งเข้ามา ผม happy มากนะครับก็จริงๆแล้วจะถามว่าติอะไรก็เกือบจะไม่มีอะไรให้ติเพราะว่า อะไรที่เราไม่ถูกใจเขาแก้ไขให้ผมว่าก็ดีนะคือบางทีมันเป็นอะไรใหม่ๆที่ มันได้ประโยชน์กับคนที่อยู่อาศัยอะอย่างเรื่องของแมงสาบเนี่ยแมลงสาบเนี่ยคือ ลูกๆกลัวมาก
อ๋อแล้วคุณผู้หญิงกลัวไหมคะ
คือจริง
กลัว
กลัว คือจริงๆตรงนี้พอบอกว่าเฮ้ยมันเป็นระบบที่มันไม่มีแมลงสาบมันไม่สามารถเข้ามาได้เขาก็ โอเคเขาบอกว่าเนี่ยดีมากๆ ก็คือมันอาจจะแบบแต่ผมไม่กลัวนะแต่คือถ้าไม่มีเนี่ยมันสะอาด พอแลนดี้มีระบบเนี่ยผมว่าดีมากๆผมว่าอาจจะเป็น ทำให้คนที่กลัวแมลงสาบตัดสินใจง่าย <laughs> ปกติเนี่ยเราก็ใช้เครื่องฟอกอากาศอยู่แล้วในบ้านแต่พอมีระบบนี้เข้ามาเสริมมันก็เหมือนกับว่ามันสองชั้นนะมันก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจนะ ผมว่าดีครับดีก็จริงๆแล้วตอนที่เราก่อสร้างเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาดูอยู่ตลอดนะก็มาสอบถามว่าสร้างกับบริษัทไหน งานเร็วไหมงานเรียบร้อยไหมเนี่ยมีคนถามตลอดเราก็บอกโอเคเราสร้างกับบริษัทแลนดี้ คือจริงๆบริษัทแลนดี้เนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วพอเราบอกว่าเราสร้างกับแลนดี้ส่วนใหญ่ทุกคนก็รู้เพียงแต่ว่าอยากจะถามว่าโอเคทำดีไหมส่วนใหญ่จะถามว่าทำบ้านดีไหมเรียบร้อยไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงๆเราบอกว่าถ้าเราได้ทีมงานที่ดีเนี่ย ไอ้ความไม่เรียบร้อยเนี่ยมันแก้ไขได้ไงใช่ไหมฮะถ้าเราได้ช่างที่ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยบางทีความไม่เรียบร้อยมันแก้ไขไม่ได้ เพราะนั้นคือถ้าทำกับแลนดี้ผมว่า เขาก็คงมั่นใจเหมือนกับที่ผมมั่นใจแลนดี้นะครับ